ลิเวอร์พูลจะชนะหรือว่าแพ้
ตีกันเถอะกูก็มึงชนะค่ะ
แพ้
ชนะ
แพ้
มาได้ค่ะ ชนะต้องชนะอย่างเดียว
ชนะอย่างเดียว อันนี้แมนยูเอออันนี้ อันนี้ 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 อันนี้ทีมเดียวกันก่อนเหรอ ต้องการอะไรแมนยูเราจะชนะเท่าไหร่
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ชนะหรือว่าแพ้ อันนี้แมนยูร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ
แมนยูแต่เกิดครับ
อะไรคิดว่าสกอร์จะอะไรครับ
สกอร์โอ๊ย ไม่อยากพูดถึงสกอร์เลย ชนะก็พอ
ชนะก็พอเนาะ
ชนะก็
สวัสดีครับ คิดว่าใครชนะครับ
โอ้โห
โอ้โหเหรอ
มาค่อยดูบอล
บอกให้ดูบอล ท่านมาดูดูเบา
เพื่อนเพื่อน
นี่แฟนแมนยูลิเวอร์พูล
แมนยูครับ
แมนยูคิดว่าเท่าไหร่สกอร์
วันนี้น่าจะประมาณสามศูนย์
สามศูนย์เอาอย่างมาขายครับ
ทิชชู่ครับ
ทิชชู่เอาไว้เช็ดเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เช็ดน้ำตาแฟนลิเวอร์พูลมันก่อน
อันนี้ของขวัญเนี่ยไว้เช็ดน้ำตาเบิร์ดนะ
มามามา
ทาง แมนเชสเตอร์
ซึ่งเจ้าตัวก็ชัดเจนนะครับว่าจะ มีทีมที่เขาใช้อยู่นะครับ ส่วนที่เกินก็เป็นหน้าที่ของสโมสร
เดี๋ยวมานะครับ
บริหารจัดการ
เดี๋ยวเจ้าน้องฝ้าย
กลางสัปดาห์เดินทางไปเล่นที่สวิตเซอร์แลนด์มา
นี่ค่ะ เอาบาร์บีคิว
การที่
อะไรดี เดี๋ยวไฟอุ่นให้
อ่าให้ไหม
รวม
ยูฟ่ายูฟ่าคอนเฟอเรนซ์
เอาไอ้มา
หมู
อันนี้หมูนี่ไก่กะ
เจ้า
หมูสามไก่สอง
สามไก่สองเดี๋ยวน้องไฟอุ่นให้นะคะ
ได้
เดี๋ยวไฟไปยกไปให้พี่โจ๊ก
ได้เดี๋ยวกำลังมานี่เลย ก็เดี๋ยวจ้าง
ดื่มอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อได้
น้ำแก้ม
เพื่อนในบ้านทำไม่ดีนะครับ
อ๋อโซนด้านในวะ
สัปดาห์ก่อนก็ทั้งยิงทั้งจ่ายได้โอกาสแบบนี้
สวัสดีค่ะ มาใจมาใจจนแก้วนะ
ขยับพลาดเข้าไปเลยให้มีพื้นที่
อันนี้ไม่นี่ไม่
ไม่ปั่น
แมนเออผมต้องเดี๋ยวกลับนี่ก็ได้เออ ไม่วันนี้แมนยูแมนยูลิเวอร์พูลอ่ะใครชนะเอา
ลิเวอร์พูลค่ะ
ฮะ ลิเวอร์พูล
ในการมีส่วนร่วมกับประตู
เอาตั๋วไปชุดเนี่ย แมนยูลิเวอร์พูลใครชนะ
แมนยูค่ะ
เออยังไง อันนี้อันนี้จะถามมันลิเวอร์พูลจะชนะหรือว่าแพ้
ดีกันนะกู
แพ้
ชนะค่ะ
แพ้อะไร
ชนะ
แพ้
มาได้ค่ะ ชนะต้องชนะอย่างเดียว
ชนะอย่างเดียว อันนี้แมนยูเอออันนี้ อันนี้ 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 อันนี้ทีมเดียวกันก่อนเหรอ ต้องการอะไรแมนยูเราจะชนะเท่าไหร่
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ชนะหรือว่าแพ้
ชนะ
คิดว่ากี่ลูกอ่ะ คิดว่ากี่ลูก
สองศูนย์ก็พอละ
สองศูนย์พอแล้วเนาะ อ่าเอาแบบเจ็บๆนะ เอาแบบฆ่าในนาทีสุดท้ายอ่ะ เออชนะทีสุดท้าย อ่าเดี๋ยวไปงานก่อน
ทดสอบเช็คเช็ค
ตัดฟ้า
ทดสอบทดสอบทดสอบ
เหรียญหนึ่งมาแล้วครับ
สวัสดีครับเฮียครับ อันนี้ อันนี้เฮียใส่ เชียร์ทีมอย่างครับเฮียวันนี้
คริสตัลพาเลซ
ใครเฮก็เฮหมดแล้ว
ใจก็ยังกลางๆอยู่ฮะ
ดูดูผู้ร่วมโต๊ะกัน
อ๋อว่า
เขาเชียร์ทีมไหนผมก็เชียร์
ทีมนั้นเนาะเนาะเดี๋ยวได้เฮรวมกันเนาะเนาะ
ครับผม
โอเคครับผมครับ
ดูตั้งแต่ของเชลซี
สวัสดีครับพี่ โอ้มาจากต้นมือนะพี่ อันนี้คิดว่าทีมไหนจะชนะพี่
ลิเวอร์พูลครับผม
เพราะว่าไอ้หนึ่งเชียร์
แม่นครับ
คิดว่าสกอร์เท่าไหร่พี่
ห้าศูนย์ครับ
ห้าศูนย์
ต้องสกอร์เดิมเลยที่
อ๋ออันนั้นมันเจ็ดศูนย์ถ้าห้าศูนย์นี่ลดลงหน่อย
ในบ้านในบ้าน
อ๋อในบ้าน
ในบ้าน
อ๋อในบ้านแมนยูอ๋อลดขึ้นหน่อยลดขึ้นหน่อยเนาะ
หน่อย
เอาสองศูนย์บ่บอชนะสองศูนย์บ่บอ แฟนแมนยูอย่าเจ็บใจนะ
เอาจริงๆ น่าจะเสมอ
เนาะ
น่าจะเสมอ
เสมอกับว่าใจแล้วนะสำหรับแมนยูนะครับ
น่าจะ
เดี๋ยวรอคนอื่นมาเนาะครับเนาะ
แต่เชียร์นี่ลิเวอร์พูล
แหมแล้วยังมาใส่เสื้อลิเวอร์พูลอ่ะ
ได้ขายครัว
อ๋อ
ขายครัวในการเดี๋ยวแฟนแมนยูจากคอมเมนต์
เออ
เดี๋ยวมาซื้อครัว
เลยเลยเลยได้ผมครับผม
ครับ
ผมครับ สวัสดีครับเจ อันนี้เชียร์ทีมไหนครับเจ เชียร์ทีมไหนครับ
ยังบอกไม่ได้ดูสกอร์ก่อน
อ๋อดูสกอร์ก่อนไม่เป็นไรสีแดง
เป็นกลางเป็นกลาง
เป็นกลางแดงดำเนาะนี่เอซีมิลานเหรอ โอเด้งโอเด้ง
ค่ะ
โอ้เมื่อกี้เห็นไอ้เจก็จะมานะ
ค่ะ
น่าจะไอ้เจไว้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าไอ้เจบอกในๆแล้วแมนยู ครับผมครับผมครับ สวัสดีครับ
ครับ
เออสวัสดีครับเดียว
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ เชียร์ทีมไหนครับเนี่ย
ผมเด็กอาร์เซนอลครับ วันนี้ใครยิงผมเฮหมดแล้วครับ
เฮหมด
ใช่แล้วนี่ถามถามความรู้สึกเด็กแมนยูดีกว่า
เปิ้นเปิ้นได้ตั๋วเอาอันนี้แมนยูเหมือนกันนี่แมนยูนี่เนี่ย แมนยูคิดว่าแมนยูจะชนะหรือการครับ
โอ้แน่นอนครับ
แน่นอน
แน่นอนนี่คืออย่างว่า
ถ้ามาชนะก็การนะเนาะ
มาชนะของการนะครับ
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวเราเชียร์พร้อมกัน
ครับผม
แมนยูต้องได้อยู่ละหนึ่งลูกก็คือความสุขของเราละ
ครับ
เออนะครับ
ครับ
ครับอันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คิดว่าทีมไหน
ผมแมนยูครับแต่ว่าเสื้อไปใส่มาไม่ได้ครับ
อ๋อเพราะว่า
เดี๋ยวทีมอื่นมาซื้อครัว
เอออันนี้เป็นเหตุผลเนาะ อันอันบนนี่บนบนแมนยูนี่ได้อยู่อันไปซื้อขวดได้อยู่
ครับผมครับ
ได้ผมครับผม มา สวัสดีครับขายยังครับเนี่ยวันเนี้ย
อ๋อขายมาล่า
ขายมาล่า
แล้วก็ลูกชิ้น
แล้วเหมือนใส่เสื้อแมนยูมา ไอ้เบนซ์มาก่อนไอ้เบนซ์มาก่อน
ไอ้เบนซ์
โอ้เสียดายนะ
ครับ
ครับ ถ้า
แมนยูอยู่แล้วครับ
แมนยูอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
เพราะว่าใส่ไม่ได้เดี๋ยวแฟนลิเวอร์พูลไปจะมาซื้อของ คิดว่าสกอร์จะได้วันนี้
เออเอา สองหนึ่งก็ได้ครับ
สองหนึ่งแมนยูชนะสองหนึ่งเนาะ
แมน
เอาแบบนาทีที่ สุดท้ายนะ
เอากลางๆอ่ะ
<laughs> นาทีที่เก้าสิบอ่ะ ยิงอ่ะ
เสี่ยงเสี่ยงเกิน
เซ็กอย่างเซ็กซี่เซ็กซี่ยิงอ่ะ เซ็กซี่ยิงเนาะ
ต้องสักเม็ดอ่ะ
<laughs> สร้างเกมเนาะโอเคครับผม ครับ มาอันสวัสดีค่ะ คิดว่าใครชนะคืนนี้ ลิเวอร์พูลเอาไปละ <laughs> แต่ใดแต่ใดมั่นใจแต่ใด สักสักสกอร์สักแต่ใด
สองหนึ่ง
สองหนึ่งอ่าโอเคได้เลยเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน ครับ แม่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้แมนยูร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ
แมนยูแต่เกิดครับ
อะไร คิดว่าสกอร์จะได้ครับ
สกอร์โอ้ย <laughs> ไม่อยากพูดถึงสกอร์เลย <laughs> ชนะก็พอ
ชนะก็พอเนาะ
ชนะก็พอ
อ่าหรือไม่ก็เสมอ
เอาชนะเลยดีกว่าครับ
ชนะดีกว่าเนาะ
ชนะเลยดีกว่าครับ
แล้วจะได้มีเรื่องคุยอีกยาวเออโอเคผมครับ
ครับผม
นี่ขายเนาะเนาะ ขายแหนมทรงเครื่องเลยนะครับ สวัสดีครับผม คิดว่าใครชนะเอา
แมนยูกะไอ้
แมนยูเนาะ
แมน
จะว่าให้ใส่แมนยูกับแมนยูห้ามห้ามพูดเอาใจนะ
น้องกับแมนยูแต่มันแก้ใช่ไหม
เพราะเดี๋ยวผมมาซื้ออ่ะ <laughs> ผมซื้อของเนี่ย เออกล้านะ สวัสดีครับ คิดว่าใครชนะครับ ฮะ
โอ้โห
โอ้โหเหรอ
มาค่อยดูบอล
บอกให้ดูบอล ท่านมาดูดูเบา
มาช่วยเพื่อน
ขายของแล้วเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับลุงหนุ่ม
ครับผม
อันนี้แฟนแมนยูลิเวอร์พูล
แมนยูครับ
แมนยูคิดว่าเท่าไหร่สกอร์
วันนี้น่าจะประมาณสามศูนย์
สามศูนย์ มันสะใจไปเลยเนาะ
สาใจครับ
อันนี้ลิเวอร์พูลกันเนี่ยลิเวอร์พูล
ผมพันเสื้อไอ้นี่ผมต้อง
โอ้บ่ต้องบ่ต้องเอาใจเอาแบบเอาแบบนี้เลย จะได้หมอนคิดว่าลิเวอร์พูล คิดว่าชนะแต่ใดพยายามแต่ใด
แต่แยกโต๊ะได้
เออไอ้บอกเปิดให้เลยถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลห้ามอยู่โต๊ะเดียวกัน เพราะใจขี้ขานหานไงขี้ขาน
สามศูนย์ก็ได้
สามศูนย์อ่ะอันนี้นะ
ครับผมผมลิเวอร์พูลทั้งใจ
ลิเวอร์พูลนะใจ อันนี้ไปหนักตัวไอ้ เลยเลยโอเคนะครับ อ่าใกล้ๆสาวครับต้นไหนมีสาวขนาดนั้นเออ ไม่ก่อนอ่าโอเคนะครับ
เธอมานานรู้ไหม ไม่เคยมองใครที่ไหน ขอเพียงสักครั้งแค่หันมาสบตาครั้งเดียว ก็พอ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมลิเวอร์พูล อ่าได้ลูกเอาอย่างมาขายครับ
ทิชชู่ครับ
ทิชชู่เอาไว้เช็ดเดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้เช็ดน้ำตา
ไว้เช็ดน้ำตาแฟนลิเวอร์พูลมันก่อน
อันนี้ของขวัญเนี่ยเอาไว้เช็ดน้ำตาเบิร์ดนะ
ไม่อันอันนี้ เอาไว้ให้เนอะลิเวอร์พูลนะเอาไว้ให้
อ๋อรุ่นนี้ผมมีแล้ว รุ่นนี้ผมมีให้
เอ่อเอาอันนี้ครับ เอาไว้เช็ดน้ำตาลิเวอร์พูลเนาะพี่เนาะ เอาเดี๋ยวผมซื้อเอาไว้เอาไว้เช็ดน้ำตาเนี่ยลิเวอร์พูลโดนนะ อันนี้อันนี้
ตื่นเต้นมาก
ฮะ
พวกเราไป
อุ้ยเดี๋ยวเลย น้องแกงกันมั้ง แกงกันมั้ง ตบก็ได้ ปรับมา อ๋อ ไอ้ดึงเหมือนจางไอ้เชียร์
ซื้อเหล้าร้านไหนบูมมาดิ
มาได้มาได้เบิ่นมาเฮ้อกิน เออกินเตอร์ตึมตาย ถ้าถ้าจะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เช็ดน้ำตา เนาะเออ ไอ้เจ๊เช็ดน้ำตาปะเฮ้ย
ส่วนกล่องลิเวอร์พูลนะฮะตัดกันไม่รู้ใครเอาก้อนหินไปใส่นะ
ไม่ใช่แล้วมั้ง ฝากด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะคะแล้วก็น้ำแข็งเนาะรวมถึงรวมถึงกับแก้มด้วยนะคะฝั่งซ้ายมือเลยนะคะมีจำหน่ายอยู่นะคะสำหรับแฟนบอลท่านไหนที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะคะเพิ่งมาแพลวก็เดินเตียวขอก่อน อ๋อ เราในช่วงท้ายแล้วกันนะคะ
กำลังมาครับอยู่ครับ เจ๊มาไหนก็ลิเวอร์พูลจะ ลิเวอร์พูลจะชนะเหรอ โอ้ยเนาะ สวัสดีครับเจ
ว่าไงครับวันนี้เตรียมผ้าเช็ดหน้ามาหรือยังครับ
นี่ไงกระดาษกระดาษทิชชู่เต็มมืออันแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ย
เออนี่ขวน
นี่นี่กระดาษทิชชู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ นี่นี่นี่
ฮะ
ไอ้เตรียมผ้าเช็ดหน้ามาให้ตัว
เฮ้ไม่ต้องครับไม่ต้องครับเดี๋ยวไว้ให้ตัวเก่าเด้อ เดี๋ยวให้ตัวเก่าเด้อ
ไอ้เตรียมผ้าเช็ดหน้ามาเถอะ
ไอ้พอแฟนแมนยูร้อนๆเนี่ยแฟนแมนยูเนี่ยเห็นไหม แมนยูร้อนๆอ่ะ
ผ้าเช็ดหน้านี่อิมพอร์ตจากเกาะอังกฤษมาพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอยืมผ้าเช็ดสีได้ไหม
โอ้ ไอ้สวน กระเดียวหูกระเดียวหู อันนี้อิมพอร์ตก็อังกฤษมาก่อนนะมึงเฮ้ย
ฮะ เดี๋ยวเช็ดเช็ดเหลือเช็ดสีแล้ว ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อได้เป็นคนใจเย็นจะไปแพ้
เดี๋ยวถามถามว่า
แพ้แพ้เรื่องหูนะเป็นคนใจเย็น
ถามว่าถามว่าเดี๋ยว พี่พี่ว่า ใครจะชนะครับเนี่ย
อ๋อลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูล กี่ศูนย์ครับเอกกี่ศูนย์
ผมชนะก็ได้ก็ชนะอยู่
อันนี้ได้อย่างครับสวัสดีครับ เอาไปสกัด
นะ ผมผมเอากลางๆแล้วกันเนาะขอขอเสมอขอเสมอขอเสมอ
เอาไปสกัด กลาง เอานั่งเล่นไหนวันวันตะวันเสมอ
เสมอ
เสมอไปตัด
ผมไปเสมอเสมอเหมือนกันแล้วกัน
เอาโดนไหลไปคนเอาเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโน้ตเจ้าของร้านละไมแม่กระถามเนี่ยอย่างใช่ไหมนะ
แม่ได้ร้อยออนมาก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอเจ้าของร้านละไมถ้าเจ้าของร้านละไมมาที่ข้อแล้วฟันธงแล้วแบบนี้เราจะชนะ เจ้าของร้านละไมนี่เป็นแก่งที่สุดแล้ว
เออแม่ แต่โสดคนโสด เดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน
ฮะ
เดี๋ยวดูกัน
จะไปให้เนอะมีอย่างเขาอู้กันดีๆไม่ใช่หรอก
แม่
กันตอนนี้นะ วันนะ ไอ้วัดกับน้องมนต์นะอย่าลุ้นกันนะ
โอ้นะคนไก่คนไก่ คนรับเปล่าพี่ไม่ใช่ สมัยนะครับ
พี่หนิงพี่หนิงหลบพวกเราอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญนักวิเคราะห์นะคะของเราในค่ำคืนนี้ค่ะพี่หนิงอยู่ไหนคะพี่หนิง ขอเสียงปรบมือให้พี่หนิงหน่อยได้ไหมคะพี่หนิงจากสวนส้มหนูนานะคะท่านนี้ อำเภอฝางนี่ใครไม่รู้จักเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะเรียนเชิญพี่หนิงนั่งบนเวทีเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ แล้วก็เรายังมีสาวสวยนะคะที่เป็นนักวิเคราะห์นะคะฟุตบอลในค่ำคืนนี้อีกท่านหนึ่งค่ะพี่ยีนค่ะพี่ยีนพี่ยีนอยู่ไหนคะพี่ยีนขอเสียงปรบมือให้พี่ยีนหน่อยค่ะ สาวสวยของเรานะคะมารอตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะตั้งแต่ตอนมิ้นกับพี่โตโต้นะคะร้องเพลงตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนาะเดี๋ยวยังไงช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญพี่ยีนค่ะด้านบนเวทีเลยนะคะ เอาสลับไปสลับมาสลับนิดหนึ่งนะคะ สองท่านแล้วนะคะด้านบนเวทีนอกจากนี้แล้วยังมีใครอีกนะคะใครนะคะพี่พงศ์
น้องโก้น้องโก้
พี่โก้ค่ะพี่โก้
ฝางครับโก้ฝาง
พี่โก้ฝางอยู่ไหนคะพี่โก้ขอเสียงปรบมือให้พี่โก้หน่อยค่ะ พี่โก้มาแล้วสามท่านแล้วนะคะถัดจากพี่โก้เป็นใครไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ ใครคะพี่พงษ์ ถัดจากพี่โก้เป็นใครนะ
ดอยดอยดอย
เขียนชื่อของท่านให้เรียบร้อยนะคะเขียนตัวหนังสือบรรจงให้ชัดเจนนะคะเสร็จแล้วนำไปหย่อนลงกล่องค่ะด้านหน้าได้เลยนะคะเดี๋ยวพอจบเกมนะคะเราจะมีของรางวัลค่ะมอบให้กับแฟนบอลของเราในค่ำคืนนี้นะคะนั่นก็คือเสื้อลิขสิทธิ์แท้ค่ะเดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะคะ
อ่าช่วงที่รอแข่งเซอร์ไพรส์นะครับผมก็ให้พี่ข้อไปเลยด้วยกันนะเอาแบบมุมแบบ ตรงนะอ่าผมแป๊บนึงส่งสัญญาณไปละอ่าคนนี้แล้วผมว่าผมคิดว่าแฟน แมนยูน่ารู้จักดีอ่าเป็นเป็นไอดอลสายแมนยูเลย เดี๋ยวผมรอแป๊บนึงตอนนี้
เดี๋ยวเราจะเริ่มฝั่งนี้ก่อนใช่ไหมคะอ่าเราจะเริ่มฝั่งนี้ก่อนเริ่มจากสุภาพบุรุษหรือสตรีดี อ่าเอาพี่ยินก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่ยินนะคะเป็นนักวิเคราะห์ท่านแรกนะคะที่จะได้เริ่มในการวิเคราะห์ในค่ำคืนนี้ขอเสียงปรบมือให้พี่ยินรอบหนึ่งค่ะ
ขอวิเคราะห์ทางด้านแมนยูก่อนแล้วกันนะคะ ความได้เปรียบในเกมนี้คือได้เล่นในบ้านของตัวเอง เสียงเชียร์จากแฟนๆอาจจะทำให้ทีมผีได้เปรียบตรงจุดนี้นะคะ ถึง ถึงแม้สอง ถึงแม้นัดที่ผ่านมาจะแพ้ไบรตันไปสองหนึ่งนะคะแต่คิดว่าแมนยูคงจะได้เปรียบมากในนัดนี้ค่ะ เล่นบ้านของตัวเองไงคะ
ปีปีว่าได้เปรียบตรงไหนครับ
ได้เปรียบตรงที่ว่าได้เล่นในบ้านของตัวเองค่ะแล้วก็คุ้นชินกับวิธีของเทนฮาก
แล้วแล้วพี่ทายสกอร์ไว้เท่าไหร่
เอ่อลิเวอร์พูลชนะ เจ็ดศูนย์
อันนี้แมนยูได้เปรียบใช่ไหม อันนี้แมนยูได้เปรียบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้แมนยูได้เปรียบเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าลิเวอร์พูลได้เปรียบสกอร์เท่าไหร่
ก็สักโหล
โอ้โห โอเคแล้วโอเคครับพี่พี่มองว่า ลิเวอร์พูลชนะ ตายเด็กเนาะแล้วก็ดูว่า แมนยูได้เปรียบแต่ก็ไม่ขนาดเท่าไหร่ คิดว่ายังไงก็เบียดชนะ
ชนะแหละ
อ่ากี่ศูนย์นะครับผมฟังฟัง
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์สกอร์นี้ผมว่าเด็กอาจจะเจ็บใจนะครับก็ก็เป็นไรผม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 ขอวันนี้ถึงใส่เสื้อเด็กของของพิการแบบ ก็ก็เราก็ไม่ขยี้ต่อนะครับนะผมไม่ขยี้ต่อแล้วเพราะว่าผมว่าวันนี้เด็กเด็กค่อนข้างเยอะ เยอะเยอะเยอะโอเค ก็ขอให้เกียรติพี่ชายผมต่อนะครับบอกว่าพี่ยินบอกว่าหกศูนย์นะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์พี่ยินว่าเจ็ดศูนย์พี่วิเคราะห์ว่าไงอ่ะเดี๋ยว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 ขอไมค์หน่อยนะครับ
โหลครับ ถ้าถ้าผมวิเคราะห์นี่แมนยูชนะแปดเจ็ด
โอ้ยอันนี้ขิงเว้ยอันนี้ขิงเพราะว่าสายขิงเว้ยเออขิงเว้ยขิงขิง เอาเอาอู้ลูกเกมหน่อยอ่ะลูกเกมวันนี้
ลูกเกมนะ ลูกเกมนี่หมูนะแต่วันนี้หมอดอยต้องถอดเสื้อ
พนันไหมพนันเลยไหม เออเออเออว่ะ
ระหว่างผมกับหมอดอยเนี่ยใครได้ถอดเสื้อนะ
ถอดเสื้อกลับบ้าน
เป็นนะ
ถอดเสื้อกลับบ้านนี่พนันแล้วนะถอดเสื้อกลับบ้านนะ
ใครใครอยากเห็นคนรอถอดเสื้อบ้าง
อ่าพี่หนิงดูลูกเกมแล้วคิดว่าสู้ได้ไหม
น่าเป็นห่วงนะ
เดี๋ยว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 ได้เป็นห่วง เอาแต่ละตำแหน่งเอาสู้ได้หรอแมนยู
สู้ได้อยู่แต่ว่าปัญหาอยู่ที่โค้ชเอง
ปัญหาที่โค้ชเป็นนักเตะ
แม่นครับ
พี่อ่ะพี่มองเกมนี้ต่อ
มองแบบว่าเกมมันจะเป็นรองแต่ว่าอาจจะ มีดวง น่าจะชนะ
สกอร์ครับพี่ทายสกอร์เลยครับ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด หวยงวดหน้าผมว่านะไม่ใช่สกอร์นะ ผมว่าหวย
ตะกี้ตะกี้บอกเจ็ดศูนย์ประเดี๋ยวนี้ฟังมาแปดเจ็ด
ผมว่าขิงกันครับ ขิงกันขิงกันขิงกันครับ อ่ะเดี๋ยวก็ พี่มีอะไรมีอะไรส่งท้ายไหมพี่มีอะไรส่งท้ายไหม มีอะไรส่งท้าย มีอะไรส่งท้ายให้เด็กผีไหม
แมนยู เอาแมนยู
เฮ้ย อ่าอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปิดเพลงแมนยูเพิ่มเพิ่มสักหน่อยได้ครับไอ้หนะ
ไอ้หนังก็ว่าเรากำ
รอกำ
ซอกก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวเปิดเพลงแมนยูโอเคครับโอเคไอ้หนิงบอกว่าแปดเจ็ดนะครับต่อไปฟังฟังจากมองโก้ครับอ่ะ
ครับ เกมวันนี้ผมมองว่าเจองานง่ายครับ
เจองานง่าย
จากสถิติเจอกันมานี่คือแค่นั้นหลังคือลิเวอร์พูลยังแพ้กับแมนยู
เอฟเอครับครับการ
สี่สามครับสี่สาม
ไม่ผมเป็นกลางไงผมก็บอกข้อมูลจริงก็เลยครับ
คือ ผมมองว่าวันนี้ ดีอาร์ซาร่า กินหมูแน่นอน
กินหมูเป็นอิสลามครับซาร่าครับกินมาได้ครับอาย
หมายถึงว่าเลี้ยง
อ๋อ ซาร่าเป็นซาร่าเป็นอิสลามนะครับเช็คข้อมูลตัวนะครับมากี่โมงนะครับโอเคนะครับ
นะครับ ต่อจากแกนที่สามเป็นมาใช้เดลิกนะครับโหม่งเข้าไปนะครับแต่ยี่สามสามต่อนะครับแฮมแกนแอนโทนีครับมั่นใจสี่สามครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพาพาของแย้งเอาไอ้ที่อุ้มจะได้ลงก่อน เอาไม่ได้ลงก่อนเดี๋ยว
ตอกย้ำสกอร์เดิมครับ
เท่าไหร่ครับ
สี่สาม
สี่สาม ต่อต่อไปก่อน น้องน้องว่าสี่สามมียังมียังเสริมก่อน
ก็ไม่ต้องห่วงครับซาร่ามาได้บอลครับ
แล้วซาร่าไปกี่หมู
แม่น
โอเคครับต่อไป
เป็นท่านหนึ่งนะเจ้าก่อนที่จะ ไปชมบอลกันเนาะขออนุญาตนะคะฟังเสียงจากหมอดอยค่ะหมอดอยค่ะ ฮัลโหล ยังอยู่กับเจ้า เรียนเชิญเลยค่ะ
เอ่อหมอดอยก็วิเคราะห์เกมนะครับอันดับแรกก่อนว่าวันนี้จะการชนะโดยเป็นกลางนะครับวิเคราะห์เป็นกลางนะครับเออท่าน
โอเคครับพอดีเทนฮากเพิ่งบอกว่า แมนยูน่ะเป็นรองแค่แมนซิตี้ทีมเดียวครับที่ได้แชมป์
เออจริงว่ะออกข่าวเจ้าเว้ย
แมนซิตี้ ทีมเดียวเท่านั้นที่ชนะแมนยูได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ โอ้วันนี้บักก้าใส่เสื้อลิเวอร์พูล
หมอดอยบอกว่าสามศูนย์นะครับวันนี้
บักก้าใส่เสื้อลิเวอร์พูล
เล่นพนันไว้หนีไว้ว่าถ้าแข่งการคือถอดเสื้อ
จะได้จะได้ครับ
บ้านเลย ถูกนะครับ ทุกคนจับตา
สกอร์จะได้
หมอดอยโอเคหรือยัง
ขึ้นจอสดนะครับถอดถอดเสื้อผมขออนุญาตแพนกล้องไปที่จอสดเวลาจบจบการแข่งขันเพราะว่ามีสองคนนะครับพนันไว้จะถอดเสื้อบ้านถ้าทีมไหนแพ้นะครับ
ทอดถามถามยังหอมวะ หอมวะช่วงไหนหอมวะ อ๋อ
เป็นจริงเกมแรกของตัวเขาในการจับคู่เซนเตอร์กับลิซันโดมาร์ติเนสนะครับและขวาเป็น มูซาอีมัสราวีและซ้ายดิโอโกดาโลส่วนแดนกลางคาเซมิโร่จับคู่กับคอบบี้เมนูครับ โดยที่อเลฮันโดร การ์นาโชก็ได้โอกาสออกสตาร์ทนะครับ โดยที่ อยู่คนละฝั่งกันกับมาคัสแรชฟอร์ดในแนวรุกครับบรูโน่ ฟาร์นันเดสกัปตันทีมทำเกมด้านหลังโจชัวเซิร์กเซ่ ที่วันนี้ก็ได้สตาร์ทเป็นคนแรกในการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกของเขาเหมือนกัน แฮร์รี่แม็กควายหลุดไปนั่งสำรองนะครับเช่นเดียวกับอามัดดิยาโลในเกมนี้ ส่วนอาร์เนอร์สล็อตครับก็ จัดทีม
ก็ยังเป็นของแมนยูอยู่ การ์นาโช สุขุมรอจบที่บรูโน่นะครับแต่การ์นาโช พอมาต่อเนื่อง ทางได้แปะเล่นกับโรเบร์ตสัน ลงต่างข้างหลังครับที่โคนาเต้ หาต่อแล้วไหลมาให้กับหลุยหลุยดีอาร์ตก ผมพบว่าชมนะครับเพื่อนร่วมกันมา มาเสียที่ขึ้นนำเลยครับโอ้โห ข้ามเส้นไปแล้วนะครับยังไม่ถึงประตูเป็นดีครับลิเวอร์พูลขึ้นนำครับจากทีมหมายเลขหกสิบหกครับของมาซิลาโล
สำหรับมาแมนที่มาทดสอบได้อีกแล้วนะครับเหมือนกับคนล่าสุดที่มาที่นี่ครับ
ลูกบอลกับหาซาร่าว่า ใครอยู่เหนือกันแล้วครับ
ไม่ได้ครับ
อืม
ซาร่า
ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ
มีสกิดโดนบอลด้วยนะครับซาร่าเพราะฉะนั้นก็เรียกว่า ไม่ต้องสงสัยนะครับ
ฝั่งของเซนต์ต่อ ดูทั้งสองครับ ไหลเข้ามา เฮเกอร์เฮเกอร์ โอ้ยแหกขนาดนี้แล้ว เฮเกอร์ ทางขวา
ไม่ให้บอกเขาแล้วฟังเกมโคตร
แย่งได้ พยายามจะยัดขึ้นมา ทาง ส่งบอลย้อนมาตั้งหลักให้บรูโน่ ลงมาถึงเรื่องนี้แล้ว
วันนี้แมนยูก็ยังไม่มีชื่อของมานูเอล อูการ์เต้นะครับมิดฟิลด์ตัวใหม่ ทีมชาติอุรุกวัยครับที่ได้มาจากปารีสแซงต์แชร์กแมง
ตัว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 ของตัวหน้าเก็บช็อตตอนที่เขายิงเข้าอ่ะ ไอ้หวัดจ้าง
ทาง แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
บอลทุ่มของลิเวอร์พูลแล้วครับ
เทนฮากก็บอกว่า ทาง อาร์เนอร์สล็อตนี้เข้ามา รับไม้ต่อจากเยอร์เกนคล็อปนี่ ก็เหมือนได้รับมรดกมานะครับ ต่างจากตัวเขาเองนี่เขาบอกว่าต้องมาเรียกว่าซ่อมสร้างกันใหม่ ที่จะ ใช้งานเขาโดยตลอดนะครับสำหรับงานกราเฟนแบร์กในการเริ่มต้นฤดูกาลนี้
เห็น เห็นที่โรเบอร์สันได้เปิดแล้วลูกเตะมุมของลิเวอร์พูล
การเจ็บของดิอาซอีกแล้วครับ สองลูกในช่วงกลาง เกมของลิเวอร์พูล โอ้โหก็จะได้ฟาวล์นะครับแสดงว่า โอ้โห
มันต้องสี่ศูนย์มันต้องสี่ศูนย์เลย
โดยที่ยังไม่เสีย
ช่างขวัญแต่คิดว่าได้ก็ครับ
ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
ใจเย็นดูปากคนตาย
สองประตูต่อครับโมซาลาห์อีกหนึ่งประตูในครึ่งเวลาหลังนะครับที่ทำให้แมนยูไนเต็ดเองนั้นต้องแพ้เป็นนัดที่สองติดต่อกันจากสามเกมแรกฤดูกาลครับ
ของผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ